เรื่องราวสั้นๆในประวัติศาสตร์ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แอนโทนี แวน ลีเวนฮุก นักจุลชีววิทยาคนแรกของโลกที่ค้นพบตัวอสุจิของมนุษย์ สุนัข และแมลงต่างๆ ด้วยการส่องกล้องจุลทรรศน์ ต่อมาเขายังได้พบอีกว่า ไข่จะมีการปฏิสนธิได้เมื่อมีตัวอสุจิเข้าไปผสม ในปี หนึ่งพันแปดร้อย มีประชากรโลกทั้งหมดประมาณ หนึ่งพัน ล้านคน แต่ในปัจจุบันมีประชากรเพิ่มขึ้นและอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ล้านคน ในช่วงยุคกลางมีความเชื่อที่ว่าในเช้าของวันวาเลนไทน์ ถ้าคุณเจอกับคนที่เป็นเพศตรงข้ามกับคุณ และยังโสดอยู่ คนคนนั้นก็จะเป็นเนื้อคู่ของคุณ กามเทพคิวปิดจริงๆแล้วมีชื่อว่าอีลอส ซึ่งมีต้นแบบมาจากเทพแห่งความรักของชาวกรีกโรมัน ส่วนชื่อคิวปิดนั้นเริ่มปรากฏขึ้นในศตวรรษที่ สิบเก้า จดหมายบอกรักวันวาเลนไทน์ฉบับแรกถูกเขียนขึ้นโดยชาร์ลเดอะดุกแห่งออริออง ขุนนางฝรั่งเศสที่แพ้การรบต่ออังกฤษ และถูกจับไปขังอยู่บนหอคอยในลอนดอนปี หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า โดยชาร์ลได้เขียนจดหมายไปหาภรรยาของเขาในระหว่างโดนขังอยู่บนหอคอย ในช่วงยุคเรเนซองส์ภรรยาชาวฝรั่งเศสสามารถยื่นฟ้องร้องต่อสามีของตนได้ หากสามีของเธอนั้นไม่มีอำนาจในการสั่งการภรรยา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขาดสภาวะความเป็นผู้นำในครอบครัว ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ได้มีการนำเอากระดิ่งมาผูกไว้กับมือของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในโลงศพ เพราะเชื่อกันว่าหากผู้ที่อยู่ในโลงศพยังมีชีวิตอยู่ เขาจะทำการสั่นกระดิ่งเพื่อขอความช่วยเหลือนั่นเอง ในการแข่งขันวิ่งมาราธอนในกีฬาโอลิมปิกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ เฟรเดริก ลอส เป็นนักวิ่งระยะไกลชาวอเมริกันที่โดนปรับแพ้เนื่องจากไม่ได้ผ่านจุดตำแหน่งเส้นทางการวิ่ง เพราะเขาได้แอบนั่งรถยนต์มาในระหว่างการแข่งขันนั่นเอง ก่อนที่มนุษย์จะเดินทางไปยังดวงจันทร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ทางสหภาพโซเวียตและสหรัฐอเมริกาได้เคยพูดคุยวางแผนที่จะสร้างโครงการอวกาศไปที่ดวงจันทร์ร่วมกัน แต่เมื่อประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีของสหรัฐอเมริกาได้ถูกลอบสังหารไป โครงการดังกล่าวก็ได้ถูกยกเลิกไป ก่อนที่สหรัฐจะส่งนีลอาร์มสตรอง ไมเคิล คอลลิน บัซ อัลดริน ขึ้นสู่ดวงจันทร์ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ได้สำเร็จในโครงการอพอลโล สิบเอ็ด ในสมัยของจักรพรรดิคาลิกูลาแห่งอาณาจักรโรมัน พระองค์ทรงแต่งตั้งม้าตัวโปรดของพระองค์ที่มีชื่อว่าอินคริเตตุสให้เป็นหัวหน้าของวุฒิสภาโรมัน โดยประกาศต่อหน้าสมาชิกทุกคนที่เข้าร่วมสภา ในสมัยประธานาธิบดีคานัน บานาน่าแห่งซิมบับเว มีการออกกฎหมายลงโทษชาวซิมบับเวที่ล้อเลียนชื่อของประธานาธิบดี องค์กร ซี ไอ เอ ของสหรัฐอเมริกาเคยวางแผนที่จะโค่นล้มอำนาจของพระเจ้าฟูลุกที่หนึ่งแห่งอียิปต์ โดยได้เรียกปฏิบัติการดังกล่าวนี้ว่า โปรเจกต์ เอฟ เอฟ ซึ่งย่อมาจาก Fat เนื่องจากเขาไปขัดผลประโยชน์ของอเมริกา มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังในรัฐแคลิฟอร์เนีย ก่อตั้งขึ้นโดยเลแลนด์ สแตนฟอร์ด โดยมีที่มาจากการที่ลูกชายคนเดียวของสแตนฟอร์ดเสียชีวิตด้วยวัยเพียง สิบห้า ปี ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ โดยเขาสร้างสถานศึกษาให้กับเด็กๆทุกคนในแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเขาได้กล่าวว่าเด็กๆทุกคนเปรียบเสมือนลูกชายของเขานั่นเอง ชื่อของเดือนมกราคมในภาษาอังกฤษคือ January ซึ่งชื่อมีที่มาจากเทพเจ้าเจนัสของโรมัน ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่มีสองหัว โดยหัวหนึ่งหมายถึงอดีต ในขณะที่อีกหัวหนึ่งหมายถึงอนาคต ผลิตภัณฑ์ในช่วงแรกของบริษัทซัมซุงในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด คือปลาตากแห้ง สิ่งทอที่ส่งขายทั้งในและนอกประเทศก่อนที่จะเปลี่ยนเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แบบเต็มตัว เฟอร์ดินานด์ เชวาล เป็นบุรุษไปรษณีย์ชาวฝรั่งเศส เขาได้ใช้เวลามากกว่า สามสิบสาม ปีในการสร้างปราสาทส่วนตัวของเขาที่มีชื่อว่า Le Palais Ideal ซึ่งปราสาทดังกล่าวนี้ถูกสร้างขึ้นโดยก้อนหินที่เขาเก็บสะสมได้ในระหว่างที่เขาเดินทางไปส่งจดหมายตามสถานที่ต่างๆ ตลอด สามสิบสาม ปี และปราสาทของเขาได้ถูกรับการยกย่องว่าเป็นตัวอย่างพิเศษของงานศิลปะแบบ Naive Art หรือศิลปะที่เกิดจากบุคคลที่ไม่ได้ศึกษาศิลปะมาโดยตรงนั่นเอง ในสมัยโรมันโบราณจะมีบทลงโทษสำหรับคนที่สังหารบุพการีของตนเอง ซึ่งบทลงโทษดังกล่าวนี้เรียกว่า Poena Cullei โดยมีวิธีการคือจับนักโทษยัดเข้าใส่ในถุงหรือในถังไม้ ซึ่งภายในนั้นจะมีทั้งงู สุนัข ลิง รวมไปถึงไก่ จากนั้นก็จะทำการปล่อยถังไม้ให้ลอยไปกับน้ำจนกว่าจะเสียชีวิต เอิร์ลแห่งออกซ์ฟอร์ด ขุนนางชาวอังกฤษในช่วงศตวรรษที่ สิบหก เคยผายลมต่อหน้าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่ง ทำให้เขาถูกเนรเทศออกจากอังกฤษนานกว่า เจ็ด ปี บริษัท Nintendo ก่อตั้งขึ้นในช่วงที่จักรวรรดิออตโตมันยังคงดำรงอยู่ ซึ่งบริษัท Nintendo ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า โดยฟูซาจิโร่ ยามาอุจิ ส่วนจักรวรรดิออตโตมันล่มสลายในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ผู้ที่ไม่มีเงินซื้อตั๋วเข้าสวนสัตว์ เขาสามารถนำเอาสุนัขและแมวเข้ามามอบให้กับทางสวนสัตว์เพื่อใช้แทนเงินค่าตั๋วได้ และทางสวนสัตว์จะนำเอาสุนัขแมวไปเป็นอาหารของสิงโตในสวนสัตว์ต่อไป จูเลียส ซีซ่าร์ และพระนางคลีโอพัตราแห่งอียิปต์มีบุตรชายด้วยกันคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซีซาเรียน ซึ่งเป็นฟาโรห์พระองค์สุดท้ายของอียิปต์ และชื่อของเขามีความหมายว่าซีซ่าน้อย พระเจ้าเฟรเดริกที่ เก้า แห่งเดนมาร์ก เป็นกษัตริย์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ทรงมีรอยสักที่พระวรกายของพระองค์ด้วย การ์ตูนชื่อดังอย่าง Powerpuff Girls เคยมีชื่อเดิมว่า Blue Pastel ในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด ชาวยุโรปพากันกลัวไม่กล้ากินมะเขือเทศ เพราะเชื่อว่ามันเป็นพิษ แต่ในความเป็นจริงแล้วสาเหตุที่ทำให้คนสมัยนั้นเสียชีวิตจากการกินมะเขือเทศ นั่นก็เพราะสารพิษจากจานตะกั่วที่พวกเขามีไว้เสิร์ฟมะเขือเทศนั่นเอง สัตว์ประจำถิ่นของออสเตรเลีย อย่างโคอาลา ถูกตั้งชื่อตามภาษาของชาวอบอริจิน โดยมีความหมายว่าสัตว์ที่ไม่ชอบกินน้ำ นักกวีชื่อดังชาวอังกฤษอย่าง ลอร์ดไบรอน ได้เคยนำหมีที่เขาเลี้ยงไว้ไปซ่อนไว้ในหอพักนักศึกษาในขณะที่เขากำลังศึกษาในมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ มันฝรั่งซึ่งเดิมแล้วเป็นพืชท้องถิ่นในทวีปอเมริกา ได้ถูกเผยแพร่เข้าไปในทวีปยุโรปโดยนักสำรวจชาวสเปนในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันห้าร้อย โดยไอร์แลนด์เป็นประเทศแรกของยุโรปที่ได้เพาะปลูกมันฝรั่ง ตามความเชื่อของชาวแอซเท็ก หากแม่คนใดเสียชีวิตจากการคลอดบุตร แม่คนนั้นจะถูกขนานนามและได้รับเกียรติในระดับเดียวกันกับนักรบที่สละตัวเองในสงคราม เทพีเสรีภาพถูกสร้างขึ้นโดยใช้วัสดุอย่างทองแดง ทำให้ในช่วงแรกจึงมีสีที่เหมือนกับเหรียญเพนนี เมื่อผ่านไปมากกว่าร้อยปี วัสดุทองแดงก็เปลี่ยนไปเป็นสีเขียวด้วยปฏิกิริยาออกซิเดชัน หรือเรียกง่ายๆ การเกิดสนิม เลยทำให้เทพีเสรีภาพกลายเป็นสีเขียวมาจนถึงปัจจุบัน เซนต์ลูเซีย ประเทศหมู่เกาะเล็กๆ ในทะเลแคริบเบียน เป็นเพียงประเทศเดียวในโลกที่ชื่อของประเทศนั้นตั้งตามชื่อของผู้หญิงที่เป็นชื่อของนักบวชหญิงที่มีชื่อว่าเซนต์ลูซี่ ชื่อของบริษัทคอมพิวเตอร์ชื่อดังอย่าง เอช พี ย่อมาจากคำว่า Hewlett Packard Company โดยเป็นชื่อของนามสกุลของผู้ก่อตั้งบริษัท คือ วิลเลียม เฮลเลต และเดวิด แพ็คการ์ด หนังสือการ์ตูน Marvel's Deadpool ฉบับที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ตีพิมพ์ในปี สองพันสิบสอง ได้รับการจดบันทึกไว้ว่าเป็นหน้าปกการ์ตูนที่มีตัวละครปรากฏมากที่สุดในโลก หนึ่งในธนาคารที่มีความเก่าแก่ที่สุดในโลก คือธนาคารในอิตาลีที่มีชื่อว่า Banca Monte dei Paschi di Siena โดยธนาคารแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง และยังคงเปิดทำการจนถึงปัจจุบัน หลุยส์ โบนาปาร์ต ผู้เป็นน้องชายของนโปเลียน โบนาปาร์ต เคยได้รับสมญานามว่าราชาแห่งกระต่าย The King of Rabbit โดยมีที่มาจากหลุยส์ได้ยกทัพยึดเนเธอร์แลนด์ โดยเขาได้ประกาศเป็นภาษาดัตช์ว่าข้าคือราชาของพวกเจ้า แต่คำพูดที่เขาพูดนั้นกลับมีความหมายว่าข้าคือราชาของกระต่าย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มหาตมะคานธีเคยได้รับเสนอชื่อให้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แต่เขากลับเสียชีวิตด้วยการถูกลอบสังหารในวันที่ สามสิบ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับที่เขาจะได้รับรางวัลโนเบล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้มีหญิงชาวอเมริกันผิวสีคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เอวิต้า อาดัมส์ ได้ตัดสินใจที่จะปลิดชีพตัวเองโดยการกระโดดจากตึก Empire State ชั้น แปดสิบหก แต่ยังโชคดีในตอนที่เธอกระโดดจากชั้น แปดสิบหก นั้น ปรากฏว่ามีลมแรงพัดมา ซึ่งมันได้พัดเธอตกไปชั้นที่ แปดสิบห้า ผลสุดท้ายเธอก็ได้รอดชีวิตแต่แลกกับการที่เธอสะโพกหักแทน ลายเซ็นของวิลเลียม เชกสเปียร์เคยถูกประมูลด้วยราคาถึง ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ในเทศกาลของชาวโรมันที่มีชื่อว่า แซโทเนเรีย จะเป็นเทศกาลที่เจ้านายและผู้เป็นทาสจะทำการสลับบทบาทของตัวเองชั่วคราวในช่วงเทศกาลนั้น บริษัทตัวต่อชื่อดังของโลกอย่างเลโก้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ในประเทศเดนมาร์ก โดยชื่อของบริษัทนี้มีที่มาจากคำในภาษาเดนมาร์กคำว่า Leg godt ซึ่งหมายความว่าเล่นอย่างสนุก การแข่งขันผายลมเคยเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมของชาวญี่ปุ่นในยุคเอโดะ ก่อนที่จะใช้ชื่อวอลต์ ดิสนีย์ เดิมทีบริษัทแห่งนี้เคยใช้ชื่อ Disney Brothers Cartoon Studio และมาเปลี่ยนชื่อเป็นวอลต์ ดิสนีย์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ในปีคริสตศักราช สองพันหนึ่ง ได้มีการทดลองทำแมวหลอดแก้ว และได้กำเนิดแมวหลอดแก้วตัวแรกของโลก โดยแมวตัวนี้ถูกตั้งชื่อว่า ซี ซี ที่ย่อมาจาก Carbon Copy บาร์แห่งหนึ่งในไอร์แลนด์ที่มีชื่อว่า Sean's Bar ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นบาร์ที่เปิดให้บริการที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยบาร์แห่งนี้เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี เก้าร้อย ซึ่งปัจจุบันบาร์แห่งนี้ก็ยังคงให้บริการตามปกติ พระราชินีเมรี่แห่งสกอตแลนด์ทรงขึ้นครองราชย์ในช่วงปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึงปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในขณะที่มีพระชนมายุเพียง หก วันเท่านั้น เนื่องจากพระเจ้าเจมส์ที่ห้าแห่งสกอตแลนด์ซึ่งเป็นบิดาของพระนางเสด็จสวรรคต ในสมัยอียิปต์โบราณ ผู้ใดที่สังหารแมวจะมีโทษอย่างหนักถึงขั้นถูกประหารชีวิต เพราะชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าแมวเปรียบเสมือนตัวแทนของเทพบาเตสซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความรักและความสมบูรณ์ และเชื่อว่าถ้าสังหารแมวจะทำให้เกิดอาเพศ โรคระบาด และความวิบัติต่างๆตามมานั่นเอง ก่อนหน้าที่ผู้กำกับชื่อดังอย่างเจมส์ คาเมรอนจะเข้าสู่วงการภาพยนตร์ ผู้ที่สร้างหนังอย่างเช่น ไททานิก อวตาร และหนังอีกมากมาย เขาเคย drop เรียน และทำอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกมาก่อน ม้ายูนิคอร์นที่อยู่บนตราแผ่นดินของสหราชอาณาจักร เป็นตัวแทนของสกอตแลนด์ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ม้ายูนิคอร์นต้องถูกล่ามโซ่ไว้ ก็เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่มีความดุร้าย และมีเพียงกษัตริย์เท่านั้นที่สามารถปราบสัตว์ร้ายตัวนี้ได้ ไอรูโลโฟเบีย เป็นชื่อของอาการโรคกลัวแมว ซึ่งบุคคลดังในประวัติศาสตร์อย่าง นโปเลียน โบนาปาร์ต มุสโสลินี รวมไปถึงอเล็กซานเดอร์มหาราช ต่างก็เป็นโรคกลัวแมวเหมือนกัน ภาพวาดของจอร์จ วอชิงตัน ที่ปรากฏอยู่ในธนบัตร หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ แท้จริงแล้วมีที่มาจากภาพของวอชิงตัน ซึ่งเป็นภาพที่ยังวาดไม่เสร็จสมบูรณ์ แพะตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า บิล ได้รับการยกย่องว่าเป็นฮีโร่ของชาวแคนาดา และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นจ่าสิบเอก จากผลงานที่มันเอาหัวพุ่งโขกเพื่อต่อสู้กับฝ่ายข้าศึกในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในช่วงปี หนึ่งพันแป ปดร้อยสิบสี่ จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า สวีเดนกับนอร์เวย์เคยรวมเป็นประเทศเดียวกันมาก่อนภายใต้ชื่อสหราชอาณาจักรสวีเดนและนอร์เวย์ ก่อนที่นอร์เวย์จะแยกจากสวีเดนเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้า มีการเล่ากันว่าตามกฎของชาวบาบิโลน หากเจ้าสาวไม่ได้ตั้งครรภ์ในคืนแรกของการแต่งงาน ฝ่ายเจ้าบ่าวสามารถยกเลิกการแต่งงานของพวกเขาได้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นักชกชื่อดังระดับตำนานอย่างมูฮัมหมัดอาลี เคยถูกปลดจากตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท เนื่องจากเขาปฏิเสธที่จะรับราชการให้กับกองทัพสหรัฐ โมโนโพลีหรือเกมเศรษฐีถูกคิดค้นขึ้นในสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เพื่อให้คนที่ว่างงานได้เล่น เพราะในช่วงนั้นของสหรัฐอเมริกาต้องเผชิญหน้ากับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า การ์ตูนแอนิเมชันที่เก่าแก่ที่สุดในโลก คือการ์ตูนสัญชาติอาร์เจนตินาที่มีชื่อว่า เอลลาโพสโท ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งออกฉายก่อนหน้าวอลต์ดิสนีย์ที่จะออกฉาย Snow White and the Seven Dwarfs หรือ Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ด ถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว สาเหตุที่ทำให้เรียกไข้หวัดใหญ่ที่ระบาดอย่างหนักทั่วโลกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ว่าไข้หวัดสเปน ก็เป็นเพราะว่าสเปนเป็นชาติแรกที่เปิดเผยเรื่องราวของการแพร่ระบาดนั่นเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ชายชาวออสเตรเลียที่มีชื่อว่า ลีโอนาร์ด คาสลีย์ ได้ก่อตั้งประเทศของตัวเองที่มีชื่อว่า Principality of Hutt River ที่บ้านของเขาเองในออสเตรเลีย โดยเขาได้แต่งตั้งตัวเองเป็นเจ้าชายลีโอนาร์ดพร้อมประกาศเอกราชจากออสเตรเลีย แต่ปัจจุบันประเทศนี้ได้ล่มสลายไปแล้วในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม สวนสัตว์บรอนซ์ในเมืองนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ได้จัดนิทรรศการที่มีชื่อว่าสัตว์ที่มีความอันตรายที่สุดในโลก ซึ่งนิทรรศการดังกล่าวนี้ก็มีเพียงกระจกที่สะท้อนภาพของผู้ชม ซึ่งนั่นหมายความว่ามนุษย์นั่นเองที่อันตรายที่สุดในโลก เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่รวบรวมนะครับประวัติศาสตร์สั้นๆนะครับมาให้เพื่อนๆนะครับ ซึ่งถ้าผิดพลาดตรงไหนนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ได้แปลมาจากภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนลิงก์อ้างอิงนะครับที่ผมได้เอามาก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปชมเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ค่อนข้างมีเยอะเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
ロブリサクリサボロパンタスティヤラカニボッチクックッピイエパンアイビセトゥットサバスティバク。